ปิดฉากหุ้น Boots ในตลาดสหรัฐ เก้าสิบแปด ปี เรื่องมีอยู่ว่าบริษัท Walgreens Boots Alliance หรือที่เรียกย่อๆว่า ดับเบิลยู บี เอ เจ้าของธุรกิจร้านขายยา Boots ที่เรารู้จักกัน และ Walgreens เชนร้านขายยาที่มีสาขามากสุดในสหรัฐ เตรียมออกจากตลาดหุ้นหลังมีบริษัทสนใจซื้อกิจการ โดยบริษัทที่ว่าก็คือ Sycamore Partners เป็น Private Equity ที่เน้นลงทุนในธุรกิจค้าปลีกและสินค้าอุปโภคบริโภค โดยมีข้อเสนอซื้อกิจการด้วยเงินสดที่ราคา สิบเอ็ดจุดสี่ห้า เหรียญต่อหุ้น สูงกว่าราคาตอนนี้ที่ สิบจุดหก เหรียญต่อหุ้นอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งหมด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ก่อนหน้านี้ ดับเบิลยู บี เอ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านขายยาเป็นหลัก เคยมีมูลค่าบริษัทสูงถึง สามจุดหก ล้านล้านบาท ก่อนจะเจอกับปัญหาเรื่องพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่หันไปใช้จ่ายผ่านช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น จนทำให้บริษัทต้องประกาศปิดสาขา ห้าร้อย สาขาในปีนี้ และมีแผนปิดสาขาเพิ่มรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย สาขา จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย สาขาในอีก สาม ปีข้างหน้านี้ ความท้าทายทั้งหมดตรงนี้เลยส่งผลให้ ดับเบิลยู บี เอ ตัดสินใจไม่ไปต่อและขายธุรกิจออกไป ปิดฉากร้านขายยาที่จดทะเบียนยืนยาวในตลาดหุ้นมา เก้าสิบแปด ปี ก่อนหน้านี้ ดับเบิลยู บี เอ เคยได้ข้อเสนอซื้อกิจการออกนอกตลาดมาแล้วตอนปี สองพันสิบเก้า จาก เค เค อาร์ บริษัทที่เน้นลงทุนในธุรกิจอื่นเหมือนกัน โดยในตอนนั้น เค เค อาร์ ได้ยื่นข้อเสนอซื้อกิจการเป็นมูลค่า สองจุดสี่ ล้านล้านบาท คิดเป็นมูลค่าที่มากกว่าข้อเสนอของ Sycamore Partner ที่เสนอซื้อกิจการปัจจุบันถึง สาม เท่าเลยทีเดียว